ยัง
เอาถ่ายวิดีโอเลย
สวัสดีค่ะพี่อ้อยอยู่ที่ไหน
จุดชมวิวลำตะคองค่ะ
จุดชมวิวลำตะคองนะพี่อ้อกำลังไป
อีอ้อมไปเที่ยวมา
โคราช พี่อ้อไปเที่ยวมาพี่อ้อจะไปโคราชแล้วนะ เพราะว่าพี่อ้อจะไปโรงแรมโคราช
ค่ะ
ไม่ใช่โบนี่อะโบนี่นะโบ
มีโอไปเที่ยวโบนันซ่ามา
พี่อ้อไปเที่ยวโบนันซ่า
สวนสัตว์โบนันซ่า
สวนสัตว์
แล้วก็ไปไหว้พระ
พี่อ้อไปไหว้พระมาด้วย
ระวังนะคะ ระวังลื่นนะคะลูก
มีจุดถุงเลยนะคะ ทุกคนทุกคนดีนี่สิคะ
ค่ะ สวยมากเลย
นั่นไงกังหัน
เออนั่นไงกังหัน เออ พ่อนั่นไงกังหันค่ะพ่อ
ใหญ่ไหม
นี่อยู่ใกล้ๆลูกเห็นปะ
เออ เห็นไหมคะ
ใหญ่ปะหมุนติ้วๆเลย
นี่พ่อ อันนี้วีโอ
แม่ถ่ายให้นะ
ดอกไม้เอาไม่ได้ลูก
สวย
ดอกไม้ไม่ได้ลูก
โอ้บอกว่าสวย สวยเอะ
ใช่
สวย
จับได้ไหมลูก ระวังน้ำ
จับได้จับได้เลยจับได้
อีตรงนั้นมีอืมอันทำไมใหญ่จังเลยกันค่ะ
กังหันใหญ่มาก
ทำไม
ก็กังหันลมบนภูเขา
คุณพระจะขอจะเป็น
ไปไหนคะ ไปไหนลูกไม่เอา
ที่ไปตั้งหางไง
เอาเอาจบคลิปยังเนี่ย
อยากให้นานเลยให้ถึงโรงแรมเลย
ยังไม่ถึงโรงแรมเลย
พักผ่อนไงลูก ปวดขา พ่อปวดขา ไม่เอาลูกไม่ไปส่องอย่างนั้นค่ะ
อู้ลมแรงมาก
สวยไหมครับสวยไหมลำตะคองสวยไหม
โรงแรม
สวยมากเลยพวกเขาหน่อยเขาหน่อยโอ้ยอย่าขึ้นกันเลย
อืม
ไม่แล้วว่าแต่
หนาวว่าตกแล้วมั้งเอาไปอุ้มดูอู้สวย
อีหล่ากอดพ่อดีๆเด้อลูก
น้ำกว้างมากเลย หนูอยากเล่นน้ำ
น้ำเล่นไม่ได้ลูก
ตรงนี้เล่นไม่ได้
ลึก
มีการหันอย่างใหญ่เลย
อืม
จังเลย
อาหารอย่างเดียวเลย
อืม
ไหนคุณอ่ะเอาก็หมุนติ้วๆงั้นวะนี่ลูก
แม่ลมแห้งเหรอ
ลมแห้งเหรอเขาก็หมุน
กูอาหารข้างในเนี่ย
อืม
ไงวะ
ง่ายตัวลูก
อืม
เอาไปติดอยู่บ้านเขาปะ
เอา
อ้าว
เอาหมุนติ้วๆดีวะ
ถ้าถ้าเขาถ้าเขาเห็นนี่ตั้งแต่
เฮ้ยเขาบอกว่าขอซื้อโอ้ยจะขายปะ
อ๋อ
บ่ขาย <laughs> ซื้อบ่ขาย
เพราะว่ามัน ถ้าต้องติดไว้
เอาจริงๆไปหนาบ้านหลักขังหลักย่าย
แล้วที่
ตอนนี้มาขอชื่อ
เขา แล้วเขาก็คือว่าเห็นเขาพอไม่กระหังหน่อยพอไหมเอ้
อาหารหน่อยก็เอาไป
ย
อ้าว จบคลิปแล้วนะ
ไม่
บ๊ายบายค่ะ
อะไม่
อย่าลืม ไม่ เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันไง
เดี๋ยวตอนลงดำเดี๋ยวมีอ้อถ่ายอีกนะคะ
อย่าลืมกดไลค์
กดไลค์กดแชร์กด
กดแชร์กด Subscribe
subscribe ให้น้องบีโอด้วยนะ สวัสดีค่ะแค่นี้นะคะ เดี๋ยวบีโอจะเดินทางไปต่อแล้วค่ะ